หลังจากที่ SmackDown Here Come the Pain ประสบความสำเร็จอย่างสูงทั้งในด้านของรายได้และก็เสียงวิจารณ์ ก็ทำให้แฟนๆ ต่างตั้งตารอภาคต่อไปอย่างใจจดใจจอ จนถึงปลายปี สองพันสี่ ทีมงานยุคเจ้าเดิมก็ได้คลอดภาคใหม่ออกมาสักที แต่ภาคนี้จะต่างจากเดิม เพราะว่าปกติชื่อภาคก็จะใช้วลีเด็ดของนักมวยปล้ำดังๆสมัยนั้นอย่าง Know Your Role Just Bring It Shut Your Mouth ที่เป็นวลีเด็ดของ The Rock ส่วน Here Come the Pain ก็เป็นของ Brock Lesnar ซึ่งภาคต่อไปนี้ก็อาจจะใช้ชื่อ SmackDown Lie Cheat Steal ตาม เอ็ดดี้ที่ถูกยกระดับขึ้นมาก็ได้ หรือจะใช้ชื่อ SmackDown You Can See Me ของจอห์นซีนาดาวรุ่งมาแรงของ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี ก็เป็นได้ แต่ทีมงานเลือกจะใช้ชื่อใหม่ไปเลย ทำให้ภาคนี้ใช้ชื่อว่า ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี Smackdown versus Raw แถมยังมี intro สุดเจ๋งที่ไล่ลำดับเกมตั้งแต่ SmackDown ภาคแรกจนถึงภาคปัจจุบันในสมัยนั้นก็คือภาคที่ หก นั่นเอง แต่ถือเป็นภาคแรกที่ใช้ชื่อว่า Smackdown versus Raw และจะใช้ชื่อนี้ต่อไปอีกถึง หก ภาค เกมวางจำหน่ายในเดือนพฤศจิกายนปี สองพันสี่ และยังคงลงให้กับเครื่อง PlayStation ทู เพียงแพลตฟอร์มเดียวเท่านั้น โดยตัวเกมยังอยู่ในยุค Ruthless Aggression เป็นช่วงที่เอ็ดดี้กับเบนวาถูกยกระดับขึ้นมาเป็นพระเอกของสมาคมช่วงหนึ่ง และเป็นช่วงเดียวกับที่นักมวยปล้ำดังๆ ออกจากสมาคมไปเป็นแถบๆเลย ก็ทำให้เกมนี้ไม่มีทั้ง Brock Lesnar Goldberg Kevin Nash Scott Steiner Ultimo Dragon และก็อีกมากมายเลยทีเดียว รวมถึง Stone Cold Steve Austin ที่ถือเป็นเกมแรกของ SmackDown ที่ไม่มี Stone Cold ให้เล่น เพราะว่าเขาออกไปแล้วจากสมาคม เหลือเพียงแค่ The Rock กับ Mankind ที่กลายเป็นตำนานประจำภาคไปแล้ว แต่เกมก็ได้เพิ่มตำนานมาใหม่อย่าง Bret Hart ที่แฟนๆไม่คิดว่าจะได้เห็นเขาอีก เพราะหลังโดนเล่นนอกบทมา แฟนๆก็คิดว่าแกคงจะลาขาดจากสมาคม ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี เป็นที่เรียบร้อย แต่อยู่ๆ แกก็โผล่มาเป็นตัวละครในเกมของ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี ถึง สอง เกมในช่วงนั้นนะครับ และหนึ่งในนั้นก็คือ Smackdown versus Raw เนี่ยแหละ และถือเป็นครั้งแรกที่โผล่มาให้กับตระกูล SmackDown ทำให้เรียกเสียงฮือฮาได้พอสมควรตั้งแต่เกมยังไม่วางจำหน่ายเลย นอกจากนี้ก็ยังเพิ่มตัวละครอย่าง Andre the Giant ที่โคตรละโกงเลยครับ แต่โกงยังไงเดี๋ยวว่ากันอีกที นอกจากตำนานแล้ว เกมก็ได้เพิ่มหน้าใหม่ๆมาบ้างในยุคนั้นก็อย่างเช่น มาร์คจินแดรก แกริสันเคดหรือแลนเคดผู้ล่วงลับ รวมถึงเลเน่ดูปรี จอมกระโดด และยังเปิดตัวกิมมิคใหม่ของแบรดชอว์ในนาม เจ บี แอล ที่กลายเป็นแชมป์ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี ตอนเริ่มเกมประจำภาคนี้ไป มาดูที่ตัวเกมกัน เริ่มมาจะให้เลือกฉากเมนูก่อนครับว่าจะเอา SmackDown หรือ Raw ดี อันนี้ก็แล้วแต่ชอบกันเลย ซึ่งสามารถไปเปลี่ยนได้ทีหลัง โดยจุดต่างก็คือพื้นหลังตามธีมนั้นๆที่เราเลือก แล้วก็จะมีเหล่าดีว่าตามค่ายต่างๆ ออกมาเต้นโชว์ โห จะเต้นมันไปไหนเนี่ย ซึ่งปกติภาคที่แล้วจะเป็นนักมวยปล้ำชาย แต่ภาคนี้จะมีแต่เหล่าดีว่าล้วนๆ ตัวเกมสามารถออนไลน์ได้ด้วยนะครับ ถือว่าเป็นครั้งแรกที่ทำได้ แต่ส่วนตัวไม่เคยทำครับ เพราะว่าสมัยนั้นเครื่องยังเช่าเขาเล่นอยู่เลยครับ ออนไลน์คงไม่ต้องพูดถึง แต่เท่าที่ได้ยินมาว่าระบบมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ เพราะว่าหาห้องเล่นค่อนข้างยาก ก็อาจจะตามยุคตามสมัยอ่ะ เพราะว่าคอนโซลสมัยนั้นอ่ะออนไลน์ยังไม่เป็นที่นิยมเท่าไหร่ มาดูรูปแบบการเล่นครับ อันนี้ไม่ต้องพูดเยอะเลย Here Come the Pain เป็นยังไง กดเหมือนกันเลยครับทุกปุ่ม ไม่ต้องอธิบายพื้นฐานและ สงสัยเพิ่มเติมก็ไปดูในคลิป Here Come the Pain เอา แต่ก็ไม่ได้แค่ Copy Paste นะ ยังเพิ่มสิ่งใหม่ๆเข้าไปครับ เริ่มจากระบบธรรมะอธรรม ที่สามารถเลือกได้ทุกตัวละครเลยว่าจะเล่นแบบไหน หรือจะไม่เลือกก็ได้นะครับ โดยจะมีเกรดบอกอยู่ข้างล่างครับ ซึ่งหากจะเล่นเป็นธรรมะก็ต้องโชว์ลีลาเยอะๆ เช่นท่าทุ่มเอกลักษณ์ของตัวเอง ใช้ท่า High Flyer เรียกเสียงเชียร์จากคนดู แต่ถ้าหากเป็นอธรรม ก็เน้นใช้ท่าตุกติก ใช้อาวุธ ทะเลาะกับกรรมการ และภาคนี้สามารถทำ submission ค้างไว้ขณะที่คู่ต่อสู้จับเชือกไว้ เพื่อเพิ่มเกรดความชั่วร้ายของตัวเรา แต่ถ้าหากเราเล่นธรรมะ แล้วเกิดจะเล่นตุกติก หรืออธรรมอยากจะโชว์ลีลาผาดโหน High Flyer ทั้งหลายนี้ ค่าพลังพวกนี้ก็จะถูกลดลงไปครับ และเมื่อสะสมเกรดจนเต็มแล้ว ฝ่ายธรรมะสามารถใช้พลังแฝงได้ชั่วขณะ โดยคู่ต่อสู้ไม่สามารถโจมตีเราได้เลย และถ้าไม่ตายก็จะสร้างความเสียหายได้เพิ่มขึ้นอีก ส่วนอธรรมสามารถใช้ท่าตุกติกพิเศษได้ครับ ที่สร้างความเสียหายได้พอสมควรเลย อีกหนึ่งระบบที่เพิ่มเข้ามาคือมินิเกมครับ ก่อนเริ่มเกมก็จะมีมินิเกมให้เล่น ถ้าหากชนะก็จะสร้างความได้เปรียบในตอนต้นเกมได้ ซึ่งสามารถปิดระบบนี้ได้ถ้าเกิดไม่ชอบ และท่าบางท่าก็จะมีมินิเกมมาให้เล่นด้วยครับ ที่กดให้ตรงมิเตอร์เหมือนพวกเกมตีกอล์ฟอะครับ แมชการปล้ำ เพิ่มการปล้ำในลานจอดรถมาครับ แต่จริงๆก็คือรูปแบบ hardcore เหมือนเดิมเนี่ยแหละ นอกนั้นก็คือขนจากภาคที่แล้วมาหมดเลย ไม่ได้เพิ่มหรือลดแต่อย่างใด แต่จะมีฟังก์ชันเสริมเข้ามาครับ อย่าง Bra and Panty ก็ได้เพิ่มมินิเกมตีก้นเข้ามา ซึ่งหากทำสำเร็จ สาม ครั้ง ตัวละครเราก็จะ แต่ส่วนตัวขอบอกเลยครับว่ามินิเกมนี่เล่นโคตรรายากเลยอะคือกว่าจะกดสำเร็จอะคือไม่รู้ว่ามันยากหรือว่าตัวผมเล่นกากกันแน่ เพราะว่ากดไม่โดนเลยครับ กะจังหวะยากจริง และมิเตอร์นี่มันวิ่งไวมากอะคือถ้าอยากให้มิเตอร์วิ่งช้าๆ ตัวเกมจะมีค่า stat เพิ่มมาอีกหนึ่งประเภทครับ คือ Charisma ที่เอาให้เล่นมินิเกมเนี่ยง่ายขึ้น รวมถึงเพิ่มเกจท่าไม้ตายได้ไวกว่าชาวบ้านทำให้ค่า stat ของภาคนี้มีถึง หก ประเภทนะครับ ซึ่งถ้าใครอยากจะอัพ หก ประเภทให้เต็ม สิบ เลยแบบโอ้โหริกแฟร์เราเทพแน่นอนเต็ม สิบ หมดเลย ก็คงต้องผิดหวังครับ เพราะว่าน้ำหนักแต่ละรุ่นจะอัพค่าพลังได้เต็มไม่เท่ากัน อย่างคนตัวใหญ่ๆ ก็จะโจมตีได้สูงสุด แต่ก็จะวิ่งได้ช้าที่สุด ตรงข้ามกับคนตัวเล็กครับที่โอ้โหวิ่งไวมากแต่โจมตีได้เบาลง ซึ่งไอ้ค่า charisma นี่แหละ ที่สามารถอัพได้เต็ม สิบ ทุกคน ถือว่าเป็นตัวช่วยในการเพิ่มเกจไม้ตายให้ไวครับ เพราะว่าจากภาคที่แล้วยิ่งโจมตีแรงเกจพลังก็ขึ้นไว แต่ภาคนี้ก็ขึ้นอยู่กับ charisma ด้วย ก็ทำให้ตัวละครตัวเล็กสู้กับตัวใหญ่ได้อย่างสมน้ำสมเนื้อเลยทีเดียว Match Royal Rumble ก็ได้เพิ่มมินิเกมการผลักคู่ต่อสู้ออกไปครับ จากเดิมที่แค่เหวี่ยงออก ก็ทำให้ตัวเราสามารถอยู่บนเวทีได้นานขึ้น แต่ถ้าเกิดใช้ตัวละครยักษ์ใหญ่ โดยเฉพาะอย่างอังเดร เดอะไจแอนท์ที่ถูกกำหนดมาให้เป็นรุ่น Ultra Heavyweight นะครับ เป็นคนเดียวของเกมเลยนะ คือสูงสุดปกติแค่ Super Heavyweight ก็เลยทำให้อังเดรสามารถโยนคู่ต่อสู้ที่เบากว่าตัวเองถึง สอง รุ่นได้ครับ นั่นก็คือรุ่น Heavyweight ก็เท่ากับว่าแทบจะทั้งสมาคมอ่ะ อังเดรสามารถจับโยนทิ้งได้อย่างสบายๆเลย เว้นก็แค่พวก Big Show Taker ครับที่เป็น Super Heavyweight แค่นั้น แต่พูดถึงเป็นฟังก์ชันที่ดีนะ แบบดูมีเอกลักษณ์ประจำแมตช์ดี ถือเป็นเรื่องที่พัฒนาขึ้นครับ มาดูโหมดอื่นๆกันบ้าง Season Mode ก็คือโหมดเนื้อเรื่องนี่แหละครับ โดยตัวเกมจะเซตมาอยู่ในช่วงหลัง SummerSlam นะครับปี สองพันสี่ หรือช่วงที่ออตันคว้าแชมป์โลกมาได้แล้วก็เตรียมฉายเดี่ยวและพร้อมกับเพลงเปิดตัวใหม่เลย แต่ดูลักษณะแล้วแกยังเหมือนอยู่ในกลุ่ม Evolution อยู่เลย และสนาม SummerSlam ก็ยังเป็นปี สองพันสาม อยู่ครับ ซึ่งคาดว่าโมเดลในเกมน่าจะเป็นช่วงก่อน SummerSlam ปี สองพันสี่ แต่ว่ามาอัปเดตเพลงเปิดตัวกับวางตัวแชมป์โลกในเกมให้ใกล้เคียงกับเหตุการณ์ปัจจุบันที่สุดครับ โหมดเนื้อเรื่องคราวนี้สามารถเลือกเนื้อเรื่องได้หลักๆถึง สาม แบบนะ คือท้าชิงแชมป์ก็เริ่มแบบไต่เต้าในทัวร์นาเมนต์อะไรแบบนี้ก่อน หรือจะเล่นในฐานะแชมป์แล้วก็คอยป้องกันแชมป์ไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึง WrestleMania ครับ แล้วก็จะมีแชมป์ของอีกค่ายหนึ่งมาท้าเราปะทะกันให้สมกับชื่อเกม Smackdown versus Raw หรือจะไม่ชิงแชมป์เลยก็ได้ แต่จะเป็นเนื้อเรื่องพิเศษที่แตกย่อยๆออกไปอีกครับ แต่หลักๆที่จะได้เห็นเลยคือ เราต้องคอยจีบเหล่าดีว่าทั้งหลายครับ ให้มาเป็นผู้จัดการที่เนื้อหาค่อนข้างไปทางนะ แต่ก็แปลกใหม่ดี ซึ่งจะมีเนื้อเรื่องพิเศษครับ โดยแทนที่เราจะตั้งหน้าตั้งตาคว้าแชมป์ แต่คราวนี้จะต้องปล้ำกันเพื่อคว้ากางเกงในของทริส โอ้ สมกับเป็นเกมที่สร้างโดยทีมงานญี่ปุ่นจริงๆ หรืออีกเนื้อเรื่องพิเศษก็คือปะทะกับตาวินส์แม็กแมนเนี่ยแหละครับ ที่กลายเป็นบอสลับประจำเกม ตัวเกมจะให้เวลาเล่น หนึ่ง ปี แต่จริงๆก็คือ แปด เดือนนะครับ เพราะว่าสมัยนั้นศึกใหญ่บางศึกจะเป็นศึกประจำค่ายของค่ายนั้นครับ และจะมีศึกใหญ่รวมก็คือ WrestleMania SummerSlam Royal Rumble Survivor Series ครับ สรุปสั้นๆครับ คือเราจะเล่นศึกใหญ่ย่อย สี่ ศึก แล้วก็ศึกใหญ่ที่เป็น Big Four อีก สี่ อัน เท่ากับว่าทั้งหมดมี แปด เดือนครับ ก็ทำให้ระยะเวลาในเกมสั้นลงกว่าภาคที่แล้วครับ ที่เล่นครบปฏิทิน สิบสอง เดือนเต็ม แต่ว่าถูกแทนที่ด้วยเรื่องราวอ่ะ สามารถเล่นในหลายรูปแบบไง โดยผลแพ้ชนะบางแมตช์ก็จะส่งผลต่อเนื้อเรื่องต่อไป และพอปล้ำเสร็จก็จะได้ค่าประสบการณ์และก็เงินครับ ที่นอกจากเล่นในโหมดเนื้อเรื่องแล้ว เงินยังสามารถหาได้จาก Challenge Mode นะครับที่เพิ่มเข้ามา โดยทำตามเงื่อนไขที่กำหนดครับ ก็จะได้รับเงินตอบแทน และพอเคลียร์จบในแต่ละหมวด ก็จะปลดล็อกสนามบ้าง ชุดการปล้ำชุดที่สองของนักมวยปล้ำบ้างครับ เงินในเกมก็แน่นอนครับ มาซื้อตัวละคร สนามท่าปล้ำ ชุดปล้ำ รวมถึงชุดชั้นในของเหล่าดีว่าที่ปล้ำใน Bra and Panty และก็รูปภาพของดีว่าที่จะขึ้นตอนโหลดเกมอะครับผม นอกจากของเหล่านี้เงินยังสามารถเอาไปสร้างเข็มขัดได้อีกด้วย ถือเป็นภาคแรกนะครับที่สามารถสร้างเข็มขัดของตัวเองได้ และเอาไปใช้ในโหมดสร้างศึกใหญ่ของตัวเองขึ้นมาครับ โดยโหมดนี้เราสามารถจัดแมตช์การปล้ำตั้งชื่อศึก เลือกสนามเลือกคนพากย์อะไรเองได้หมดเลย มาดูข้อดีของเกมนี้กันครับ จริงๆการปล้ำจะช้าลงกว่าเดิมหน่อยนะ เพราะว่าจะเริ่มเข้าสู่แบบ simulator แล้วอะไม่ใช่แบบ action ล้วนๆแล้ว แต่ก็ช้าไม่มากครับกำลังเริ่มเริ่มอยู่ และยังเล่นสนุกเหมือนกับ Here Come the Pain เลย ระบบการเป็นธรรมะธรรมก็ทำให้สู้กันได้อย่างสูสีครับ ไม่ใช่แบบโหจอมพลังจะได้เปรียบเสมอไป โหมดเนื้อเรื่องก็ได้เพิ่มเสียงพากย์จริงๆของตัวละครนั้นไปด้วยนะครับ ตั้งแต่ผู้บรรยาย นักมวยปล้ำ ผู้จัดการยันพิธีกรเลย และการสร้างตัวละครก็มีอุปกรณ์เยอะขึ้นครับ แถมสามารถถ่ายใบหน้าตัวละคร เอาไว้เป็นไอคอนเวลาเลือกใช้ได้อีกด้วย เอ็ดดี้เข้ามาพร้อมกับรถโลไรเดอร์สุดเท่ครับ อันนี้ถือเป็นข้อดีไหมมันก็เท่ดีอะถือเป็นข้อดีแล้วกัน และแล้วก็มาถึงข้อเสียครับ ผมว่าอันนี้นานแน่เลย เพราะข้อเสียมันมีเยอะเหลือเกิน แม้จะใส่ฟังก์ชันใหม่ๆมาเยอะนะครับ แต่ฟังก์ชันบางอย่างก็ถูกตัดออกไปครับ อย่างเช่น ไม่มีการเฉลิมฉลองชัยชนะหลังจบครับ คือจบแล้วจบเลย จะมีแค่ในโหมดเนื้อเรื่องเท่านั้นครับที่จะฉลองชัยชนะ การสร้างทีมต้องสร้างทีมให้กับพวกที่มีพลังใกล้เคียงอยู่ด้วยกันครับ ถึงจะอยู่ด้วยกันได้ เพื่ออะไร และที่เห็นเด่นชัดเลยครับ ตัวละครที่ให้มาดูน้อยมากครับผมทั้งจำนวนและความน่าสนใจ ถ้าเทียบกับภาคที่แล้วนะ เพราะจริงๆอ่ะตอนแรกจะมีบร็อกเลสเนอร์และก็ริกิชิรวมอยู่ด้วยครับ แต่ก็อย่างที่ทราบเขาออกไป รวมถึงเดวี่บอยสมิธก็จะมาเป็นตำนานประจำภาคอีกคนครับ แต่ว่าตกลงกันไม่ได้ ก็ทำให้ไม่มีพวกเขาอยู่ในเกม และเข้าใจว่าช่วงนั้นน่ะนักมวยปล้ำดังๆออกไปเยอะ ก็เลยเหลือตัวดังๆน้อย อันนี้เราไม่ว่ากันครับ ไม่ถือเป็นข้อเสียนะ เพราะว่าทีมงานทำอะไรกับเรื่องนี้ไม่ได้อะแต่ในเมื่อคนเก่าออกไป ทำไมไม่ใส่คนใหม่เข้ามาล่ะ ทำไมมีแค่มาร์ตินแดรก อลิสันเคส เลเน่ดูปรี และกลุ่มลาเลซิสทันแชมป์แท็กทีมหายไปไหนแบรชแชมบราเธอร์มาตั้งนานก็ไม่เปิดตัวสักที ดูลีกแท็กทีมสิครับ มีทีมจริงๆแค่ Dudley Boyz กับ Legion of Doom แล้วก็กลุ่ม Evolution ที่เหลือก็คือจับคู่กันชั่วคราว และที่หายไปไม่ใช่แค่ลีกแท็กทีมครับ หน้าใหม่อย่างยูจีน เคนโซซูซูกิ ไทสันทอมโก ออร์แลนโดจอร์แดน ที่เปิดตัวมาสักพักแล้ว ก็ไม่มีอยู่ในเกม รวมถึงตัวละครเก่าๆอย่างเฮอริเคนโรซี่ สไปค์ดัตลีย์ วิลเลียมลีเกิล บิลลี่กัน บิลลี่คิดแมน รวมถึงลิต้า ที่ดูมีบทบาททางทีวีมากกว่า ชักโพลัมโบที่ เออ คือหลังจากเกมวางจำหน่ายอะชักแกก็ออกจากสมาคมไปแล้วครับ เท่ากับว่า โอ้โห มีตัวละครเก่าๆ หรือตัวละครที่แทบจะไม่เห็นอยู่ในทีวีอะปรากฏตัวอยู่อีกเพียบเลยครับ แต่พวกที่ปรากฏตัวในทีวีอะกลับไม่อยู่ในเกมเนี่ย ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะอันนี้ แต่ไม่เข้าใจหนักกว่านั้นคือทำไมในเกมมีฉากเปิดตัวของยูจีน และยังมีลิต้ากับเฮอริเคนอีก แล้วทำไมไม่ใส่ตัวละครมา จะใส่แค่ฉากเปิดตัวมาทำเพื่อ และตำนานนะครับ โอเคป๋าโตนไม่มี เข้าใจใช่ป๋าโตนออกไปแล้ว ทำไมเดอะล็อกกับแมนคายอยู่ได้ และบรูทัสบิฟเค้กอ่ะญาติของโฮเกนอ่ะทำไมถึงเลือกที่จะเอาคนนี้มาแทนป๋าโตนน่ะ ก็เห็นอยู่แล้วว่าตำนานมันดูน้อยอ่ะ น่าจะเอาตำนานที่ดังกว่านี้มา อันนี้ไม่ได้เกลียดอะไรแต่อย่างใดสำหรับตัวบรูทัสบิฟเค้กนะครับ แต่แบบเนี่ยลองดูเลยครับว่านักมวยปล้ำอ่ะมันดูน้อยมากอ่ะและขาดความน่าสนใจพอสมควรเลยอ่ะถ้าเทียบกับเกมที่ผ่านมานะ ส่วนวินส์แม็กแมนที่เป็นบอสลับนะครับ ก็เอามาใช้ไม่ได้นะ เป็นแค่บอสลับเฉยๆเอาไว้สู้กัน อันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อเสียนะที่แบบตัวละครไม่ค่อยอัปเดตเท่าไหร่อ่ะ มาดูที่โหมดเนื้อเรื่องกันครับ คือจริงอยู่ที่มีการพากย์เสียงของตัวละคร แล้วก็ขอบอกบางตัวนี้ไม่น่าให้พากย์เลยครับไม่ได้อารมณ์เลยอ่ะ และก็การขยับปากก็ไม่ตรงครับ อันนี้ก็ตามยุคตามสมัยอะนะ คงว่าอะไรกันมากไม่ได้ แต่ไอการที่มีเสียงพากย์อ่ะทำให้เกิดปัญหาครับ อย่างแรกคือ ไม่สามารถย้ายค่ายให้กับนักมวยปล้ำได้ครับ คือเราสามารถย้ายได้แค่ตัวที่เราสร้างเท่านั้น เพราะว่าตัวที่เราสร้างอ่ะจะไม่มีเสียงพูดครับ เป็นตัวละครใบ้ ทำให้สามารถไปปล้ำที่ Raw หรือ SmackDown ก็ได้ แต่ว่าคู่ต่อสู้เราอ่ะ เสียงพากย์ของแต่ละคนอ่ะจะมีจำกัดอยู่ในแต่ละเนื้อเรื่องครับ และของค่ายค่ายนั้นด้วย ทำให้ไม่สามารถย้ายพวกนี้ไปค่ายไหนได้เลย ทำให้เวลาเราเล่นน่ะ ก็จะเจอแต่คนเดิมๆครับ บางทีก็สับเปลี่ยนไปบ้างเล็กน้อย แต่ก็วนๆอยู่แค่เนี้ยศึก Raw ก็จะเจออยู่คนเนี้ย SmackDown ก็จะเจอคนเนี้ย และไม่ว่าจะเลือกนักมวยปล้ำคนไหนนะครับ คู่ต่อสู้ก็จะปฏิบัติเหมือนกับว่าเราเป็นนักมวยปล้ำหน้าใหม่ที่เพิ่งเข้ามาครับ ก็คือว่าถ้าจะให้เล่นสอดคล้องกับบทที่เขาพูดมา เราก็ต้องเล่นเป็นตัวละครที่เราสร้างมาใหม่แค่นั้นแหละ และเวลาเราเล่นนะครับ เราก็ไม่สามารถย้ายค่ายขณะเล่นได้เหมือนภาคที่แล้วด้วย ต้องเล่นจนกว่าจะจบก่อน รวมถึงการพูดคุยหลังฉาก อย่างพวกทำ side quest เพื่อเพิ่มพลังแบบภาคที่แล้ว ก็ถูกตัดออกไปเลยครับ ไม่มีการพูดคุยกับใครเลย เล่นแต่เนื้อเรื่องเท่านั้น และตัวละครที่เราเล่น สามารถเลือกเล่นได้แค่ตัวนักมวยปล้ำที่เราสร้างขึ้นมา แล้วก็นักมวยปล้ำชายฝั่ง Raw กับ SmackDown เท่านั้น ตำนานและเหล่าดีว่าไม่สามารถเลือกเล่นได้ การชิงแชมป์ชิงได้แค่เส้นใหญ่กับเส้นรองครับ เพราะว่าแชมป์ tag team cruiserweight ไม่มีอยู่ในเกม เออ เอาเข็มขัดออกไปเลยคิดดู คือถ้าอยากได้ก็ต้องสร้างเอาเอง แล้วก็สร้างได้แต่แชมป์เดี่ยวด้วยนะ แชมป์ tag team สร้างไม่ได้ และพูดถึงแชมป์ การสร้างเข็มขัดมาใหม่ครับ ขอบอกเลยว่า โอ้โห ราคาแพงมาก ยิ่งฝังมุกฝังเพชรอะไรเข้าไป ก็เบิ้ลราคาเข้าไปอีก แล้วก็ไปใช้ได้แค่ในโหมด Pay-per-view ที่สร้างขึ้นมาเท่านั้นครับ เล่นปกติไม่สามารถโชว์เข็มขัดได้ รวมถึงเข็มขัดแชมป์จริงๆของ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี อ่ะ ก็จะโผล่มาในเฉพาะเวลาเราเล่น season mode หรือโหมดในเรื่องเท่านั้น ถ้าเล่นทั่วไปก็จะไม่มีการโชว์เข็มขัดครับ และไม่สามารถเอามาชิงนอกรอบได้ด้วย แมตช์การปล้ำ การปล้ำหลังฉากจะเลือกได้แค่สองแบบครับ คือหลังเวทีกับลานจอดรถ และไม่สามารถเดินข้ามไปมาได้ ต้องอยู่แต่ในนั้นจนกว่าจะปล้ำจบครับ ไอ้เสื้อผ้าชุดที่สองอ่ะมีให้แค่ตัวละครแปดตัวเท่านั้นนะ และจะเป็นชุดลำลองหมดเลย ไม่ใช่แบบชุดนี้อีกลายนึงอะไรแบบเนี้ย คือคิดดูดิให้ใส่สูทปล้ำอ่ะ คือถ้าเป็นเกมพวกเกมยิงปืนมันใส่สูทมันเท่ไง แต่แบบใส่สูทมาใส่ suplex อย่างเงี้ยมันก็ดูยังไงยังไงอยู่นะ ให้คะแนนละ เจ็ดพอครับ เกมนี้ถือว่าเป็นเกมที่มีแรงกดดันเยอะพอสมควรนะ เพราะว่าภาคที่แล้วทำไว้แบบขึ้นหิ้งเลยอะ แฟนๆก็หวังว่าจะทำได้เทียบเท่าหรือดีกว่า แต่กลับทำออกมาแล้ว drop ลงไปด้วยองค์ประกอบที่ช่วยไม่ได้ครับ อย่างตัวละครเก่าที่หายไปเยอะ และถูกแทนที่ตัวละครใหม่อันน้อยนิด แล้วก็ฟังก์ชันโน่นนี่ที่ถูกตัดออก รวมถึงเข็มขัดอะเหลืออยู่แค่ค่ายละสองเส้นอะแม้โหมดเนื้อเรื่องจะมีเรื่องราวให้เล่นหลากหลายนะครับ แต่ก็ตัดอิสระในการย้ายตัวละครปล้ำหรือก็จัดกลุ่มอะไรอย่างเงี้ยครับผม กราฟิกก็ดูไม่ได้พัฒนาขึ้นเท่าไหร่เลย แต่ก็ยังดีที่ว่าระบบการเล่นยังคงซึ่งความมันของ Here Come the Pain อาจจะดูช้าลงเล็กน้อยครับ แต่ก็ยังเล่นสนุกได้อยู่ บวกกับฟังก์ชันเสริมพลังที่อารมณ์เหมือนกับเล่นเกมคินิคุแมนสมัยก่อนถ้าใครยังทันน่ะ ที่แบบโอ้โหใครได้พลังก่อนนี่เสร็จแน่นอน ก็ถือเป็นเกมที่เล่นได้พอผ่านได้อะครับผม และเชื่อว่า ถ้าย้อนกลับไปเล่นนะครับสำหรับคนที่ไม่เคยเล่นเลยอ่ะ ผมเชื่อเลยว่าเล่นได้ไม่นานเบื่อครับ หรือถ้าลองนึกย้อนเวลานะครับ แบบโอ้สมัยนั้นเกมนี้คือเกมภาคใหม่อ่ะ ผมเชื่อว่าพอเล่นไปสักพักอ่ะจบหมดแล้ว รู้สึกว่าอยากกลับไปเล่น Here Come the Pain หรือ Shut Your Mouth มากกว่าครับผม เกมนี้เหมือนเป็นแค่ภาคเสริมของ Here Come the Pain มากกว่าที่จะเป็นภาคหลักด้วยซ้ำ แต่ก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีครับผมในการพัฒนาซีรีส์ smackdown vs Raw ที่หลังจากนี้ก็ทำออกมาดีขึ้นเรื่อยๆต่อไปครับ ขอบคุณที่ติดตามชมจนจบครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับแฟนมวยปล้ำสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ